ประเทศไทยมีครบทุกอย่าง แบรนด์หรู ระดับโลก ห้างสรรพสินค้าที่ทันสมัย ต่างชาติกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า ประเทศไทยไม่ธรรมดา พัฒนาไปไกลแล้วจริงๆ ก่อนจะไปรับชมรับฟังคลิปนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์คนละหนึ่งที เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สื่ออาเซียนสกายไลน์นะครับ ตีข่าวว่า Dior Gold House ร้านหรูแห่งใหม่ของ Dior ในย่านเพลินจิตกรุงเทพประเทศไทย อยู่ข้างเซ็นทรัลชิดลมกับเซ็นทรัลเอมบาสซีนะครับ ซึ่ง Dior Gold House นะครับ สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญที่เพิ่มขึ้นของประเทศไทยนะครับ ในฐานะตลาดสำหรับแบรนด์หรูอย่าง Dior ซึ่งกำลังเปิดพื้นที่ใหม่ในกรุงเทพนะครับ ที่จะจัดแสดงผลงานสร้างสรรค์ ควบคู่ไปกับผลงานศิลปะท้องถิ่น และคาเฟ่ที่มีขนมหวาน โดยเชฟมอโรโคลาเครโกที่ได้รับดาวมิชลินนะครับ ซึ่งเรียกว่า concept store นะครับ มีกำหนดเปิดวันที่ แปด ธันวาคม ในสวนเลขที่ หนึ่งศูนย์สองเก้า ถนนเพลินจิต ในเขตเพลินจิตนะครับ ใจกลางกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นที่ตั้งของอพาร์ตเมนต์หรู ห้างสรรพสินค้า ระดับ high-end ร้านบูติก โรงแรมหรู และสถานทูต ซึ่งด้านหน้าอาคารนะครับ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสถาปัตยกรรมของร้านเรือธงเก่าแก่ ของแบรนด์ในกรุงปารีส เลขที่ สามสิบ เอเวนัว มองแตน ซึ่งสะท้อนถึงร้าน pop-up store ขนาดใหญ่พิเศษของแบรนด์ในกรุงโซล ซึ่งเปิดในปี สองห้าหกห้า นะครับ โครงสร้างชั่วคราวมีกำหนดจะคงอยู่เป็นเวลา สอง ปี โดยจะเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาล และคอลเลกชันที่ออกแบบโดยมาเรียคลาเซีย คิอูรี และคิมโจน ผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์เสื้อผ้าสตรี และเสื้อผ้าบุรุษตามลำดับ ซึ่งก็ได้มีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมายเลยนะครับ อย่างเช่นท่านนี้เนี่ยมาแสดงความเห็นว่า แบรนด์หรูระดับสากลในประเทศไทย และคอมเมนต์ต่อไปก็กล่าวว่าเปิดในไทย เพราะว่านักท่องเที่ยวและคนมีแรงซื้อ ถ้าไปเปิดข้างบ้านสงสัยได้ขอทานมานั่งหน้าประตูแทนลูกค้า คอมเมนต์ต่อไป รูปร่างดูเหมือนโคโลเซียมเลย และท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าไม่พูดเยอะไม่ใช่ เอ ไอ ไม่ใช่ สาม ดี สร้างจริงเปิดจริง และคอมเมนต์ต่อไปนะครับ คนนี้ก็มากล่าวว่าถนนเพลินจิตยาวไม่ถึง สอง กิโล แต่มูลค่าทางเศรษฐกิจน่าจะมากกว่าประเทศบางประเทศ และคอมเมนต์นี้นะครับก็มากล่าวว่ามันดีมาก และเราจะกลับมาเร็วๆนี้ เพราะว่าบ้านเราคือกรุงเทพไม่ใช่เยอรมัน คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันรักกรุงเทพที่สุดเลย และคอมเมนต์นี้นะครับมากล่าวว่า ฉันชอบที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลชิดลม มีการตกแต่งภายนอกสีเขียว หวังว่าพวกเขาจะเก็บมันไว้ แล้วก็มีคนมาตอบกลับใต้คอมเมนต์นี้นะครับ ใช่แล้วพวกเขาเปลี่ยนธีมให้เข้ากับอีเวนต์อยู่ตลอด แต่การปรับปรุงครั้งนี้ คงไม่มีการปรับปรุงธีมสาขาชิดลมอีกต่อไป และคอมเมนต์นี้นะครับมากล่าวว่า ขอบคุณสำหรับการอัปเดต ฉันตื่นเต้นมาก และคนนี้นะครับมากล่าวว่าเป็น store ที่ดี คอมเมนต์ต่อไปนะครับมากล่าวอีกว่าย่านชิดลมกำลังมีคาเฟ่สุดหรู ซึ่งท่านนี้นะครับก็มากล่าวว่าคุณรู้หรือไม่ว่าร้านสตาร์บัคเปิดสาขาแห่งแรกในไทย เปิดเมื่อปี สองห้าสี่หนึ่ง ย่านชิดลมด้วย และคอมเมนต์ต่อมานะครับก็กล่าวว่าสิ่งที่กรุงเทพต้องการคือห้างสรรพสินค้าระดับ high-end อีกแห่งหนึ่ง แต่นั่นก็แสดงให้เห็นแล้วว่ามีผู้รายได้สูงจำนวนเท่าใดในกรุงเทพมหานคร ขอบคุณสำหรับข้อมูลอัปเดต ก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วเกินกว่าประเทศโลกที่สาม และคอมเมนต์ต่อไปนะครับ คนนี้ก็มากล่าวว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่มีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาอย่างรวดเร็ว ไปต่อที่เรื่องราวต่อไปนะครับ ไอคอนสยามสร้างมหาปรากฏการณ์เขาดาวสะกดโลก Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบห้า จับมือลิซ่าและกองทัพศิลปินนานาชาติชื่อดังและพันธมิตรชั้นนำ ตอกย้ำศักยภาพการเป็นจุดหมายปลายทางระดับโลกนะครับที่เชิดชูความเป็นไทยสู่สากล พร้อมส่งประเทศไทยยืนหนึ่ง เป็น Global Countdown Destination ที่อยู่ในใจผู้คนทั่วโลก สร้างมหาปรากฏการณ์เฉลิมฉลองศักราชใหม่ Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบห้า เพื่อฉลองความยิ่งใหญ่เมื่อสิ่งที่ดีที่สุดของไทย บรรจบกับสิ่งที่ดีที่สุดของโลก ด้วยการแสดงพลุสุดวิจิตรงดงามอลังการ ยาวที่สุดในประเทศไทย และโชว์เดี่ยวสุด exclusive ครั้งแรกในประเทศไทยของลิซ่า และลิสามโนบาล ศิลปินระดับโลกสัญชาติไทย ผู้เป็นความภาคภูมิใจของประเทศไทย และเป็นแรงบันดาลใจของผู้คนทั่วโลก พร้อมกองทัพศิลปิน ไอคอนคนดังจากนานาชาติ คาดว่านะครับสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจไทยนะครับ และมียอดผู้ร่วมงานและชมการถ่ายทอดสดรวมออนไลน์มากกว่า สามสิบ ล้านคนทั่วโลกนะครับ
Wow.
และมั่นใจว่างานเข้าดาวของประเทศไทยในครั้งนี้เนี่ยจะติดอันดับท็อป ห้า ของโลก ตลอดการจัดงาน สาม วัน สาม คืน ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองห้าหกเจ็ด ณ River Park ไอคอนสยาม ซึ่งในขณะนี้นะครับได้รับการติดต่อจากสำนักข่าวจากหลายสัญชาติ เพื่อทำข่าวมหาปรากฏการณ์ในครั้งนี้สู่สายตาชาวโลกอย่างเต็มที่นะครับ โดยในด้านคอมเมนต์นะครับ เช่นท่านนี้นะครับมากล่าวว่า สวยระดับโลก ลิซ่า ร็อกสตาร์ตัวจริง และคนนี้นะครับมากล่าวว่า ฉันรอไม่ไหวแล้ว และคนนี้นะครับมากล่าวว่า So Kiss Me ใต้แสงไฟกรุงเทพมหานคร ก็เป็นเนื้อร้องของเพลงลิซ่านะครับในเพลง Moonlit Floor เอาละเราลองมาฟังคอมเมนต์ท่านอื่นดูบ้างนะครับสำหรับห้างสรรพสินค้าไอคอนสยามว่าต่างชาติเนี่ยมีความเห็นอย่างไรกันบ้าง มันคือห้างสรรพสินค้าสุดหรูของโลก ฉันให้ สิบ จาก สิบ คะแนน และคอมเมนต์ต่อไปนะครับ คนนี้ก็มากล่าวว่า ฉันไปที่นั่นเมื่อไม่กี่เดือนก่อน การออกแบบสถาปัตยกรรมของห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ ร้านค้าทั้งหมดดูมีสีสัน และศิลปะที่ดี ความงามโดยรวมนั้นไร้ขีดจำกัด หรือชาวต่างชาติท่านต่อมานะครับ มากล่าวว่า ว้าว ห้างสรรพสินค้าที่งดงาม และฉันเดินตอนกลางคืน ซึ่งท่านต่อมานะครับ คนนี้มากล่าวว่า ไอคอนสยามและเดอะมอลล์เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยวมาก มีที่นั่งพักตามหน้าร้านให้ด้วย แต่เซ็นทรัลลาดพร้าวขาดที่นั่งพักหย่อนขาในห้าง และคนนี้นะครับก็มากล่าวว่าอาหารไทยเพียงอย่างเดียวก็น่าทึ่งแล้ว คอมเมนต์ต่อไปดูเหมือนสวรรค์บนดิน ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปนะครับ คนนี้ก็มากล่าวว่าห้างสรรพสินค้าที่น่าตื่นตาตื่นใจมากในประเทศไทย และคอมเมนต์นี้นะครับมากล่าวว่าประเทศไทยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันดับหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เสมอ รักมันมาก แต่ปัญหาใหญ่คือการจราจรติดขัดในกรุงเทพต้องปรับปรุงรถไฟใต้ดินให้มากขึ้นและมากขึ้น ประเทศไทยแนะนำอย่างยิ่งสำหรับนักท่องเที่ยวทั่วโลก ซึ่งคอมเมนต์นี้นะครับมากล่าวว่า ว้าว สถานที่ที่สวยงาม และประเทศที่น่ารัก ขอบคุณสำหรับการแบ่งปัน ฉันหวังว่าฉันจะได้ไปที่นั่นเร็วๆนี้ และคนนี้นะครับมากล่าวว่า ว้าว สถานที่ที่ยอดเยี่ยม เพื่อเยี่ยมชมฉันจะกลับมาที่ประเทศไทย ฉันจะไปที่นั่นช้อปปิ้ง คอมเมนต์ต่อไป ในเซาเปาโล เรายังมีห้างสรรพสินค้าหรูหรามากมาย มันเป็นวิดีโอที่ยอดเยี่ยมจากประเทศไทย คำทักทายจากบราซิล เซาเปาโล คอมเมนต์ต่อไปครับ ว้าวหรูหราสุดเจ๋ง ฉันจะไปเยี่ยมชมที่นี่ ฉันรักมัน ขอบคุณสำหรับวิดีโอ คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันชอบที่จะเห็นอาหารที่หลากหลาย และร้านค้าไทยที่มีสีสัน แต่ร้านค้าหรู ระดับ high-end นั้นน่าเบื่อ เพราะว่าพวกเขาดูเหมือนจะมีทุกที่ แต่ฉันเดาว่าพวกเขาทำงานร่วมกันเพื่อทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ ชาวกรุงเทพต้องรู้สึกภูมิใจที่มีจุดหมายปลายทางที่สวยงามเช่นนี้ในเมืองของพวกเขา และคนต่อมานะครับกล่าวว่า ว้าว มันเป็นสถานที่ที่น่าทึ่งมาก ฉันหวังว่าฉันจะไปที่นั่นเร็วๆนี้ คอมเมนต์ต่อไป ห้างสรรพสินค้าที่ทันสมัย ต่อไป สักวันหนึ่งฉันจะไปเที่ยวประเทศไทย ถ้าโลกไม่จบสิ้นก่อนหน้านั้น และคนนี้นะครับกล่าวว่าไอคอนสยามยังมีโรงภาพยนตร์ด้วย ไปที่นั่น สองสาม ครั้ง เพื่อดูหนังกับลูกพี่ลูกน้องของฉัน ตั๋วหนังราคาเพียงประมาณ สองร้อยสี่สิบ บาท ซึ่งประมาณ เจ็ด ดอลลาร์ คอมเมนต์ต่อไป ฉันเป็นชาวมาเลเซีย เมื่อฉันเห็นห้างสรรพสินค้าแห่งนี้เปรียบเทียบกับประเทศของฉันในอีกระดับหนึ่ง ยอดเยี่ยม ฉันชอบห้างสรรพสินค้าที่มีการผสมผสานกับแบรนด์และสำหรับชนชั้นกลางและตลาดของกินเข้าด้วยกัน ที่นี่ทุกคนสามารถซื้อของได้ ไม่เหมือนประเทศของฉัน คอมเมนต์ต่อไป ห้างสรรพสินค้าที่ทันสมัย น่าตื่นตาตื่นใจ คอมเมนต์ต่อไปครับ สวยงามมีเอกลักษณ์ ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่ากรุงเทพสุดยอดมาก รักที่นี่ คอมเมนต์ต่อไป ฉันมีความสุขมากที่ได้อาศัยอยู่ที่นี่ และคอมเมนต์นี้นะครับมากล่าวว่าถ้าคุณชอบของฟุ่มเฟือยที่นี่เหมาะจริงๆ และฉันจะไปที่ไอคอนสยาม แต่ถ้าไม่ในเซ็นทรัลเวิลด์คือห้างสรรพสินค้าที่ฉันจะไป มันใกล้กับพารากอนเช่นกัน และคนนี้ครับมากล่าวว่า ว้าว โอ้พระเจ้ามันใหญ่มาก ต้องใส่รองเท้าที่สบายเพื่อเดิน คอมเมนต์ต่อไป ฉันสามารถอาศัยอยู่ที่นั่นและค่อนข้างมีความสุข และคอมเมนต์นี้นะครับมากล่าวว่าห้างสรรพสินค้าที่ดีที่สุดในโลก คอมเมนต์ต่อไป ฉันอยากไปเที่ยวห้างนี้ แต่ที่นั่นมีอะไรที่ฉันสามารถจ่ายได้ไหม ฉันสงสัย และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ซึ่งชาวต่างชาติท่านนี้มาแสดงความเห็นว่า อาหารเยอะมาก แต่ฉันกินได้แค่ไม่กี่เมนู ครับนี่เป็นคอมเมนต์ของชาวต่างชาตินะครับ ที่ได้มาคอมเมนต์ถึง store Dior นะครับ แล้วก็ไอคอนสยาม เพื่อนๆนะครับ มีความเห็นอย่างไรบ้างสามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ